สะเก็ดดาวจากนอกโลกที่หายากที่สุดในโลก และได้ชื่อว่า Stone of Transformation หรือหินแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดี สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศค่ะ วันนี้ค่ะป้าหญิงนะคะจะมาเล่าเรื่องสะเก็ดดาวที่หายากที่สุดในโลกเลยค่ะ อายุ 15 ล้านปีมาแล้วด้วยนะคะ นั่นก็คือโมลดาไวต์ค่ะ Stone of Transformation นะคะ หรือหินแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง โมลดาไวต์จะมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ป้าหญิงจะเล่าให้ฟังค่ะ หินโมลดาไวต์เนี่ยนะคะเป็น
สะเก็ดดาวชนิดหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นจากการชนกันของอุกกาบาตนะคะ ที่ปากปล่องภูเขาไฟริสของประเทศเยอรมันจริงๆเขาบอกมีปากปล่องภูเขาไฟสเติร์นแฮมกับริสเนี่ยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยคือมีอุกกาบาตชน แล้วก็มันก็มีความร้อนกระจายขึ้นไปบนท้องฟ้า นะคะ คือชนกันด้วยความเร็วแรงสูงมากทีเดียวนะคะ เมื่อ 15 ล้านปีก่อน เราก็คงนึกไม่ถึงหรอกว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าเมื่ออากาศเย็นลงแล้วมันตกลงมานะคะ มันก็ออกมาเป็นแก้ว เป็นผลึกแก้วใสนะคะ เป็นผลึกแก้วใสตามธรรมชาติ เขามีชื่อว่าโมลดาไวต์ เหตุผลที่มีชื่อนี้ค่ะตั้งชื่อตามหมู่บ้าน ที่มีการค้นพบ ผลึกแก้วอันนี้อุกกาบาตอันนี้ขึ้นนะคะ หมู่บ้านนี้อยู่ในสาธารณรัฐเช็ก คือจริงๆแล้วหลุมอุกกาบาตที่ตก ตรงนั้นที่บอกว่าภูเขาไฟริสตรงนั้นที่มันมีหลุมอุกกาบาตที่ตกเนี่ยนะคะ อยู่ในประเทศเยอรมัน แล้วมันก็กระจายพอมันกระจายออกไปทุกทิศทุกทางเนี่ยนะคะ มันก็ไปอยู่ บริเวณใกล้ๆประเทศเยอรมันด้วย แต่ว่าที่ค้นพบมากที่สุดคือที่สาธารณรัฐเช็กนะคะ มีหมู่บ้านที่ชื่อว่าโมราเวีย แล้วก็อะไรอีกสักหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยนะคะ คือการค้นพบเนี้ยค่ะ ชาวนาเข้าไปไถนา แล้วอาจจะเจอไปผลึกแก้วเหล่านี้นะคะ มีตั้งแต่สีเขียวอ่อน เขียวใส เขียวมะกอก เขาเรียกสีเขียวป่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ และมันก็มีลวดลายตอนแรกๆเนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Impactite ก็คือหินที่เกิดจากการชนกัน หลังจากนั้นก็มีตั้งชื่อเป็นโมดาไวต์ตามชื่อหมู่บ้านที่ค้นพบนี่แหละนะคะ เขาเรียกว่าเป็นแร่อสันฐาน คือกำเนิดขึ้นตามธรรมชาติก็จริงแต่ไม่มีผลึกนะคะ แร่ธาตุปกติเนี่ยเราเรียก mineral นะคะ แต่ว่าแร่อสันฐานอันนี้เราเรียก mineroid นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าเขาเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะแต่เป็นอุกกาบาตจากนอกโลกนะคะแต่เป็นสีเขียวป้าหญิงเนี่ยมีเก็บไว้ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะเก็บใส่กระเป๋าตังติดตัวไปตลอดเลยในกระเป๋าเนี่ยจะมี อันนี้คือติดตัวมานาน น่าจะเกิน10 ปีแล้วนะคะ ในกระเป๋าตังเนี่ยมีอยู่แค่2ชิ้นเองคือ amethyst ชิ้นหนึ่งแล้วก็ Moldavite ชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะอันนี้คือใหญ่สุดได้แค่นี้ เนี่ยนะคะไม่รู้จะมองเห็นไหมอันนี้ จริงๆแล้วเขาเป็นสีเขียว ส่องดีๆคือเขาใสนะคะส่องดีๆสีเขียวก็จะไม่เท่ากัน ตอนนั้นเนี่ยคือป้าหญิงเนี่ยได้มาจากประเทศเยอรมันนะคะได้มาจริงๆน่าจะเกิน15ปีแล้วเหมือนกันเนี่ยนะคะได้มา5ชิ้นตอนนั้นแล้วก็ อีก4ชิ้นเนี่ย มีการจำหน่ายไปนะคะซึ่ง4ชิ้นนั้นน่ะ คนที่ ซื้อไปเนี่ย เป็นตระกูลดัง ผู้ยิ่งใหญ่ระดับประเทศไทยทั้งนั้นเลยที่ได้4ชิ้นนั้นไปนะคะและอีกชิ้นหนึ่งอยู่ที่ป้าหญิงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหายากที่สุดในโลกมีการทำปลอมเยอะมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเขามีชื่อเสียงมากนะคะทำปลอมเยอะกว่าของจริงที่หาได้อะค่ะแล้วมีคนเคยถามว่า มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่า อุกกาบาตอันนั้นนะที่เขาขุดเจอที่มาเป็นโมลดาไวต์เนี่ย มันไม่หมดไปแล้วเหรอจากโลกนี้นะคะ เราไม่รู้เลยว่าเขามีเยอะขนาดไหนเพราะว่ามันแตกกระจายแตกสารสั้นเซนแต่เขายังของแท้ก็ยังมีการขุดค้นพบอยู่นะคะเพราะว่าค้นพบส่วนใหญ่คือเชโกสโลวาเกียใช่ไหมแต่มันก็ยังเจอตรงนั้นตรงนี้มันไป ตกลงบนหินอื่นๆก็มีด้วยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเจอกันชิ้นเล็กๆนิดๆเท่านั้นเองนะคะ
แต่ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมานะคะ เหมืองที่ขุดหินโมลดาไวต์ได้เนี่ยก็ถูกปิดตัวลงไปหมดแล้ว เหลืออยู่เพียงแค่แห่งเดียวเท่านั้นเองที่เป็นเหมืองถูกกฎหมายที่สาธารณรัฐเช็ก
ส่วนใหญ่นะคะที่เขาเจอเนี่ยก็มีศูนย์กลางสักประมาณ1เซนติเมตรอะไรเหล่านี้เท่านั้นนะคะตามตำนานนะคะมีข้อมูลบอกว่าเขา โมลดาไวต์เนี่ยถูกค้นพบโดยนักโบราณคดี แล้วก็เขาเจอบน หัวหอกของ นักรบแล้วก็ เขาเจอว่าเครื่องรางของคนสมัยก่อนเนี่ยมีโมลดาไวต์อะค่ะ เป็นหินชนิดหนึ่งที่ หมายถึงว่าแกะสลักหรือเอาไปติดเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆเจอมาตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเท่านั้นเอง ตำนานของชาวเช็กโกสโลวาเกียนะคะเขาก็จะมีความเชื่อว่า โมดาไวท์เนี่ยจะเป็นหินแห่งการปลองดองที่ดีมีโชคดีเขาก็เลยเวลาเขาเจอเขาก็จะเก็บเอาไว้มอบให้กับคู่แต่งงานใหม่ มอบให้กับคนที่เป็นของขวัญสำหรับงานมั่นอะไรเหล่านี้นะคะแต่ในสมัยยุคกลางเนี่ยค่ะก็คือเป็นที่ต้องการมีชื่อเสียงมากแต่หายากมากๆเลยทีเดียวชนชั้นสูงเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ ครอบครองเป็นเจ้าของเครื่องประดับโมดาไวท์สักชิ้นหนึ่งนะคะดังนั้นถ้าเราไปมอบให้ใครก็ถือว่าเรา ยกย่องนับถือเคารพคนเหล่านั้นอย่างมากทีเดียว ตามประวัติเลยเนี่ยค่ะเขาบอกว่าในปีประมาณ 1960 เนี่ยประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะได้มอบของขวัญชิ้นหนึ่ง ให้กับพระราชินีอลิซาเบธที่2นะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นหินแกะสลัก ด้านบนเนี่ยเป็นโลหะทำจากแพลตินัมแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นโมดาไวท์แกะสลักอยู่ล้อมรอบไปด้วยไข่มุกและเพชรนั่นแปลว่าคือจริงๆเพชรอาจจะแพง ไข่มุกอาจจะแพงไข่มุกสีดำซะด้วยอะไรเหล่านี้นะคะแต่ โมดาไวท์มันหายากมากๆเลยไงคะเพราะฉะนั้นก็เลยนำมาเป็นของที่จะมอบให้กับพระราชินีและก็มีการมอบให้ พระสันตะปาปานะคะมอบให้พระสันตะปาปาด้วยการเป็นประคำลูกปัด ที่ทำจากโมดาไวท์นะคะแต่ว่าป้าหญิงเคยไปดูพิพิธภัณฑ์ที่เยอรมันเนี่ยเขาก็จะมีลูกปัดโมดาไวท์นะคะที่แกะสลักแบบละเอียดมากเลยทีเดียวนะคะโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์เหมือนกันในสมัยต่อๆมานะคะเขาก็มีความเชื่อเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับจอกศักดิ์สิทธิ์ ที่ พระเยซูดื่มในวันสิ้นพระชนม์หรือว่าเป็นวันที่ทานอาหารมื้อสุดท้ายอะไรเนี้ยนะคะจอกศักดิ์สิทธิ์อันนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าทูตสวรรค์นำลงมาให้ มันเคยมีจดบันทึกว่าจอกศักดิ์สิทธิ์อันนั้นน่าจะทำจากมรกตนะคะแต่พอสมัยต่อมามีความเชื่อว่าไม่ใช่มรกตหรอกสีเขียวที่เห็นนั่นน่ะคือ ผลึกของอุกกาบาตชื่อว่าโมดาไวท์ที่ทูตสวรรค์น่ะ นำลงมานะคะดังนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เป็นแค่ความเชื่ออย่างหนึ่งเท่านั้นเองที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้มาถึงในด้านความเชื่อกันบ้างนะคะความเชื่อในเรื่องของการนำไปสวมใส่ว่าสวมใส่แล้วจะเกิดประโยชน์อย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยเขาเชื่อว่าเกิดประโยชน์กับเด็ก นะคะเด็กจะช่วยให้เด็กเนี่ยเติบโตอย่างแข็งแรงแล้วก็เด็กที่ ปรับตัวไม่ค่อยได้ เด็กที่มีความอ่อนไหวต่างๆนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความผิดปกติในร่างกายในสมองหรืออะไรเหล่านี้ค่ะ เขาก็ใช้สำหรับเด็ก อันนี้เนี่ย ทางการแพทย์ไม่ได้รับรองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อ
เมื่อโมลดาไวต์เป็นสะเก็ดดาวที่มาจากนอกโลกเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่ามันเป็นหินแห่งดวงดาว เป็นหินที่สามารถสื่อสารกับจักรวาลกับดวงดาวได้ นอกจากจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้แล้ว ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลของท้องฟ้าอีกด้วย ดังนั้นเขาก็เลยมีความเชื่อว่ามันเป็นเข็มทิศทางจิตวิญญาณนะคะ เป็นหินที่เมื่อเราสวมใส่แล้วเราพกติดตัวแล้วเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี เกิดการสื่อสารระหว่างเรากับ พลังจากจักรวาล หรือระหว่างเรากับ ฟากฟ้าสวรรค์อะไรเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีความเชื่อว่า เมื่อเรา อาจจะ เศร้าอาจจะสูญเสียหรืออาจจะมีความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆในทางที่แย่เนี่ย โมลดาไวต์เนี่ยเมื่อเอามาวางไว้บนหัวใจอะค่ะหรือเราสัมผัสเอาไว้ เขาก็จะช่วย ดูดซับพลัง ร้ายๆย่ำแย่ความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยออกไปจากจิตใจอารมณ์ของเรา แล้ว transform คือเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ เปลี่ยนเราจากภายในอะนะคะ เปลี่ยนเราจากภายในให้เป็นคนใหม่ที่สดใสเบิกบาน หรือว่าจากคนที่ไม่ค่อยพูดสื่อสารกับคนไม่รู้เรื่อง เขาก็จะเปลี่ยนเราให้เรา สามารถเรียงลำดับคำพูด สามารถพูดได้อย่างดี แล้วก็ สร้างความเข้าอกเข้าใจ ให้กับผู้คนที่ได้ยินได้ฟังสิ่งที่เราพูดอะค่ะ ด้วย รวมไปถึงว่าทำให้เราเนี่ยสดชื่นแจ่มใสเบิกบานอยู่ตลอดเวลา ทีนี้จริงๆแล้วในทางความเชื่ออีกด้านหนึ่งนะคะ เขาเชื่อว่า โมลดาไวต์เนี่ยจะเป็นเหมือนเครื่องมือในการวินิจฉัย เครื่องมือในการทำให้เรารู้ว่า เราเนี่ยอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรกันแน่ หรือเรามีความต้องการลึกๆภายในจิตใจอย่างไร ที่เราไม่เข้าใจตัวเองอะไรเหล่านี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองได้มากยิ่งขึ้น ทีนี้นอกเหนือจากนั้นนะคะ เขาก็มีความเชื่อว่าโมลดาไวต์เนี่ยเป็นหินที่มีความสั่นสะเทือนสูง สูงมาก เพราะเนื่องจากว่านั่นแหละ เกิดการชนกันของอุกกาบาตเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นพอการสั่นสะเทือนสูงเนี่ยมันก็เลยทำให้สามารถที่จะปลดล็อก มีพื้นที่ทางด้านจิตใจอะไร คือถ้าใครจิตใจที่มันบล็อกเอาไว้ถูกบล็อกถูกมีปัญหาต่างๆมากมายนะคะเขาก็จะทำให้เรากลับสู่สภาพเดิมได้ กลับสู่ความสมบูรณ์แบบได้อะไรเหล่านี้นั่นเองค่ะนะคะแล้ว เราก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้นอะไรที่มันแบบเหมือนปลดล็อกชีวิตของเราได้นะคะมีสมัยหนึ่งเนี่ย เขาก็มีความเชื่อว่าคนที่ทำงานอยู่ เบื้องหลังในวงการบันเทิงอย่างเช่นนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์คน เขียนบทภาพยนตร์หรืออะไรเงี้ยอันนี้เป็นความเชื่อทางยุโรปอะนะคะเขาก็มีความเชื่อว่า เสริมความคิดสร้างสรรค์เสริมการปิ๊งแวบขึ้นมานะคะดังนั้นถ้าพกติดตัวเอาไว้ เนี่ย ต้องสัมผัสอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ย create อะไรได้ เขียนเพลงได้ดี คิดอะไรต่างๆที่มันแบบ create ไม่เหมือนคนอื่นได้ดีอย่างมากทีเดียวนะคะนี่ฮะ แต่ให้เห็นลวดลายของจริงก่อนแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่า มันมีตำราฝรั่งที่ออกมาเป็นเล่มๆเลยนะคะที่บอกวิธีดูว่า จริงหรือเฟกก็คือทำเป็นของจริงหรือของปลอมเพราะว่ามันมีคนทำปลอมเยอะนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยถามว่าจริงไหมเราก็ต้องเชื่อก่อนว่าจริงเพราะตอนที่เราซื้อจากที่เยอรมันเนี่ยค่ะเราซื้อจากแหล่งที่เราเชื่อถือได้ แต่ก็และเขาก็มีวิธีในการส่องไฟให้ดูนู่นนี่นั่นนะคะแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าคือเราก็ต้องเชื่อแหละนะคะแล้วต้องบอกก่อนว่าที่ร้าน Stone Believer ของป้าหญิงเนี่ยเราไม่ได้มีขายนะคะเราไม่ได้มีขายเพราะว่า เรามีมา5ชิ้นเมื่อ15ปีมาแล้วแล้วเราก็ ขาย ไปแล้ว4ชิ้นนะคะ ให้ตระกูลใหญ่ในบ้านเมืองนี้ละค่ะนะคะถามว่าแพงไหมแพง มีความราคาสูงแล้วก็ของแท้หายากนะคะ ของปลอมหาง่ายกว่าแล้วทีนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นความแข็งที่เป็นโมเนี่ยว่าเท่าไหร่เนี่ยเพชรแข็งสุดนะคะทับทิมบุษราคำอะไรนี่ก็แข็งต่อๆกันมาเนี่ยอันนี้อยู่แค่ 5.5 ถึง 7 เพราะฉะนั้น แข็งใกล้เคียงกับมรกตนะคะ แล้วถ้าถามว่า โมลดาไวต์ของแท้เป็นอย่างไรนะคะโมลดาไวต์ของแท้มีสีเขียวเท่านั้นนะคะสีเขียวอ่อนเขียวเข้ม สีเขียวมะกอกนะคะ สีเกือบเข้มเกือบอันนี้ดูเหมือนจะดำใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเป็นสีเขียวค่ะพอมาจากแสงธรรมชาติมันเลยดูดำข้อแรกเลยค่ะมีแต่สีเขียวเท่านั้นถ้าสีอื่นยกเว้นสีเขียวเช่น ฟ้าน้ำเงินม่วงแดงส้มปลอมหมดนะคะ ข้อ2คือพื้นผิวค่ะพื้นผิว ลวดลายเหล่านี้มันจะต้องไม่เป็นระเบียบไม่เหมือนกันไม่เสมอกันไม่เป็นแพทเทิร์นเดียวกันคือถ้าเห็นหลายๆชิ้นแล้วอยู่ในทิศทางเดียวกันปลอมไว้ก่อนนะพื้นผิวต้องไม่เป็นแพทเทิร์นเดียวกันแล้วมีความโปร่งใสก็จริงแต่ไม่ได้ทะลุผ่านนะดังนั้นไม่โปร่งใสเหมือนแก้วนะคะไม่ได้มีความแวววาวเหมือนแก้วของแท้เนี่ยนะคะไม่มีความแวววาวเหมือนแก้วและมีความทึบแสงอยู่บ้างแล้วก็พื้นผิวอะค่ะ ก็ไม่ได้เงางามนอกจากพื้นผิวจะขรุขระแล้วต้องไม่เงางามแวววาวด้วยนะคะ ถึงจะเป็นของแท้และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามันมีความเหมือนกันหลายๆชั้นมีความพยายามที่จะทำปลอมเนี่ยก็จะเหมือนกันอยู่หลายๆชั้นเนี่ยไม่ใช่ชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะด้านหน้าด้านหลังอะไรต่างๆมีความลวดลายขรุขระอะไรก็ไม่เหมือนกัน บางทีพื้นผิวก็ ไปทางนั้นทีไปทางนี้ทีอะไรต่างๆเนาะและอีกอย่างหนึ่งค่ะของแท้มีฟองอากาศ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเขาทำปลอมหินเขาจะรู้สึกว่าโอ๊ยข้างในมีฟองอากาศน่าจะเป็นของปลอมนะคะของแท้มีฟองอากาศแต่ไม่ได้มีเยอะมีนิดหน่อยนะคะและก็ มีฟองอากาศเป็นธรรมชาตินะคะมีแร่ธาตุอื่นๆปนอยู่นิดหน่อยบ้างอะไรเหล่านี้นะคะถ้าสวยเกินไปเงางามเกินไปแวววาวเกินไป ปลอมไว้ก่อนนะคะ อันเนี้ยบอกไว้เป็นตัวช่วยในการดูคุณลักษณะของโมลดาไวต์ค่ะ ถ้าใครสนใจโมลดาไวต์อยากได้ไว้ครอบครองเป็นเจ้าของก็ ลองหาดูจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ ก็ต้องระวังมันไม่ได้ตกในสมัยนี้แล้วนะคะมันไม่ได้ว่าตกมาทุกปีทุกเดือนหรืออะไรอันนี้ต้องเป็นของเก่าเมื่อ15 ล้านปีที่แล้วที่ตกลงมาแล้วก็เขามาขุดค้นพบเจอนั่นแหละค่ะนะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็มาแนะนำกันเฉยๆให้รู้จักโมลดาไวต์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ